วันนี้เรามากันที่งานแถลงข่าวพิธีลงนามสัญญาในการดำเนินการสถานฟื้นฟูสมรรถภาพ The Hills Rehab Chiangmai by Thonburi Rehab Center ระหว่างบริษัทธนบุรี Rehab Center จำกัด กับบริษัท อควา คอร์เปอเรชั่น จำกัดมหาชน ณ บริเวณลานชั้นหนึ่ง โรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมืองกรุงเทพ โดยได้รับเกียรติจากนายฉายบุญนาค ตัวแทนบริษัท อควา คอร์เปอเรชั่น จำกัด และศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดรนายแพทย์พรชัย มาตังคสมบัติ ตัวแทนบริษัทธนบุรี รีแฮบเซ็นเตอร์ จำกัด ร่วมลงนามบันทึกสัญญาในการร่วมดำเนินการ โดยมีนายแพทย์บุญวนาสิน พลตำรวจโทปฏิพัฒน์ สุบรรณ ณ อยุธยา นายแพทย์สุทธิพันธ์ ตักกะภัยจิต และนายอภิวุฒิทองคำ ร่วมเป็นสักขีพยานในการลงนามสัญญาในครั้งนี้ การลงนามครั้งนี้ถือเป็นโอกาสอันดีที่ภาคเอกชน จะร่วมผนึกกำลังผ่านธุรกิจเพื่อช่วยเหลือสังคม ผ่านความร่วมมือเป็นภาคีกับบริษัทธนบุรี รีแฮบเซ็นเตอร์ จำกัด ในโครงการพัฒนาสถานฟื้นฟูสมรรถภาพ อีกทั้งช่วยลดปัญหาทางสังคม และเสริมสร้างประเทศให้มีความมั่นคงต่อไป
กระบวนการนี้คุณจะต้องใช้วิธีการทางการแพทย์เป็นหลักนะครับ การบำบัดรักษาการให้ยาการ ประกอบกับนักจิตวิทยาในการดูแลและให้คำปรึกษา นอกจากนี้เนี่ยจะต้องประสานทางชุมชนนะครับว่าจะกลับรับเข้าสู่ชุมชนได้อย่างไร
ปัญหายาเสพติดนะครับเป็นปัญหาอาชญากรรมที่เป็นปัญหาเรื้อรังทั่วโลกนะครับไม่ว่าเราจะพยายามปราบปรามแค่ไหนมันก็ไม่มีทีท่าว่าจะลดลงหรือหมดไปนะครับดังนั้นการเปิดศูนย์บำบัดฟื้นฟูเนี่ยจะเป็นอีกทางหนึ่งนะครับที่ช่วยช่วยเหลือผู้ป่วยหรือผู้ที่มีอาการเสพติดนะครับให้สามารถเข้ามาฟื้นฟูแล้วก็ปรับทัศนคติฟื้นฟูทั้งร่างกายจิตใจนะครับเพื่อให้กลับคืนสู่สังคมได้อย่างปกติสุขนะครับ